สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมพาเพื่อนๆมาดู ผักสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยรู้จักกันนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาเดินในสวนคุณตานะคะ ถึงได้มาเห็นนะคะ เพิ่งเห็นนะคะ ว่าเขามี การเจริญเติบโตแต่มีไม่มากนะคะ มีแค่เกาะเดียวนะคะ นี่ค่ะ นี่คือผักเป็ดไทยนะคะ ผักเป็ดไทยจะมีสีอยู่สองชนิดนะคะ มีทั้งใบสีเขียวแล้วก็ใบสีแดงที่เรียกว่าผักเป็ดแดงนะคะ อันนี้มาทำอาหารได้นะคะ คือเอามาเอายอดที่อ่อนๆนะคะ ที่ยังไม่มีลูกขนาดนี้นะคะ นี่มีดอกเต็มแล้วนะคะ เอามาทอดนะคะ ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มอาจารย์นะคะ จะอร่อยนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเพิ่งได้เห็นนะคะ เพราะว่าวันวันหนึ่งก็ลุยอยู่แต่ป่านะคะ แล้วก็บางครั้งพืชก็จะหายไปยุบไป นี่ก็เพิ่งเห็นนะคะ เดินมาหลายรอบก็เพิ่งจะเห็นนะคะ ทั้งๆทที่เดินผ่านอยู่ประจำนะคะ นี่คือผักเป็ดไทย แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่เรากินกินกันอยู่นะคะ ก็คือผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ที่จะเป็นใบกลมๆนะคะ ก็มีอยู่ในเมืองไทยเหมือนกันนะคะ ส่วนอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆคนจะคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ ใบกลมแบบนี้นะคะ สามารถเด็ดยอด เอาไปต้มจืด เอาไปผัด เอาไปทอด ชุบแป้งทอดได้หมดนะคะ แต่การเก็บผักเป็ดที่จะให้ได้สรรพคุณดีนะคะ ก็คือ เก็บช่วงเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ อันนี้ตามตำราของแพทย์โบราณนะคะ จะเด็ดก่อนที่จะตะวันหรือว่าพระอาทิตย์ขึ้นส่องแสงเจิดจ้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักเป็ดญี่ปุ่น ที่เรานำมาทำอาหารทำสลัดได้นะคะ ส่วนผักเป็ดไทยก็จะใบยาว ก็จะมีสองอย่าง คือผักเป็ดเขียวกับผักเป็ดแดงนะคะ แต่มีสรรพคุณเหมือนกันก็คือ แก้เจ็บคอได้ บำรุงเลือด ขับเลือดเสีย และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือ ป้องกันโรคมะเร็งต่อต้านโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ สำหรับผักเป็ดไทยแบบนี้นะคะ เราสามารถเด็ดนะคะ แต่ต้องไม่มียังไม่มีดอกนะคะ ก็คือจะนิยมกินตาม ตามโบราณตามแพทย์โบราณนะคะ ก็คือ เอาไม่ชัดซะงั้นเนี่ย เอาทำไมไม่ชัด เนี่ยค่ะ เขาจะยังไม่ให้มีดอกนะคะ ต้องเด็ดก่อนที่เขาจะมีดอก ถ้ามีดอกแบบนี้แล้ว คุณค่าทางโภชนาการหรือว่า ที่จะมีตัวยาที่จะ รักษา โรคได้ต่างๆนี้ก็จะยุบหายไปอยู่ที่ดอกนะคะ ก็จะไม่ได้อยู่ที่ยอดหรือว่าลำต้นเขานะคะ อันนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกันสำหรับ การใช้สมุนไพรนะคะ ก็ควรพึงระวังการใช้สมุนไพรมีทั้งคุณและโทษ ถ้าใคร ไม่มีความรู้เรื่องสมุนไพร ก็ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ แต่สำหรับ ผักเป็ดนี้ก็เป็นอาหารของเรานะคะ เพียงแต่ว่า กินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะ ก็มีทั้งผักเป็ดใบกลมก็คือผักเป็ดญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ผักเป็ดไทยสีเขียวนี้นะคะ จะเป็นใบยาวๆ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่เป็นสีแดงนะคะ แต่ที่บ้านไร่วังพยอมยังไม่เจอนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมา มาชมผักเป็ดไทยแล้วก็บอกสรรพคุณเล็กๆน้อยๆนะคะ เอาไว้คราวหน้าก็จะมาบอกสรรพคุณถ้าใครสนใจนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ